เรามาถึงขั้นตอนการทอดแล้วนะคะ อยากให้ไก่เหลือง ไก่กรอบ ไก่สวยทำตามเลยนะคะ แล้วแต่ดุลพิจารณาค่ะผู้เจ้าค่ะ ใครอยากทำตามก็ทำตามได้นะคะ ใครไม่อยากทำตามก็ขอบคุณค่ะไฟแอนใช้อยู่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเตรียมหม้อทอดไก่กันฝั่งนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก่อนที่ร้านจะปิดก่อนที่เราจะปิดร้านเขาจะทำความสะอาดไว้ให้เราแบบนี้นะคะ คนที่มาเช้าหรือมาก่อนนี่สิมาเตรียมค่ะ หม้อตัวนี้เราจะล้างทุก2วันนะคะเพื่อนๆคะแอนวันนี้แอนเข้ามาทำงานก่อน แอนก็จะเตรียมของไว้ให้น้องก่อนนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งน้องก็จะมาค่ะ แอนเข้ามาสั่งน้ำสั่งเครื่องดื่มสั่งของให้น้องค่ะ เพราะว่าตอนนี้เวลายังเช้าอยู่นะคะ สั่งของเสร็จแอนก็จะทำงานในครัวรอน้องทำงานสักแป๊บหนึ่งก็จะแวบเข้าป่าอีกเหมือนเดิมค่ะ เราไม่ทำงานเลยไม่ได้นะคะ น้ำก็ขาดอะไรก็ขาด เดี๋ยวกุ๊กใหญ่จะไล่แอนออกจากงานค่ะเราต้องเห็นงานสักน้อยหนึ่งเอาใจกุ๊กแน่สักน้อยหนึ่งค่ะ ไม่งั้นไม่ได้นะคะ <laughs> แอนก็พูดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ของแอนหมดค่ะ ไปตลอดตลอดป่าทั้งวันนะคะเพื่อนๆไปตลอดเลยค่ะ ช่วงนี้ผีเห็ดสิงนะคะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นอย่างนี้ทุกๆปีค่ะ เมื่อก่อนไม่ได้ถ่ายคลิปก็เป็นนะคะ ถ้าถึงฤดูการเก็บเห็ดนี่ เห็ดสิงนี่ผีเห็ดสิงนี่จะไม่ได้บ่ได้อยู่ร้านเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ เมื่อก่อนนี่ทำงานวันละ 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมง แต่ช่วงนี้ 2 ชั่วโมงนี่ก็เมิดบืนแล้วนะคะมื้อเจ้าขาก็สิแวบเข้าป่าไปเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่างานของเราก็ยังจะต้องทำอยู่เหมือนเดิมนะคะ งานของแอนที่แอนจะบ่เข้ามาเบิงเลยไม่ได้ก็คือสั่งของเซ็กของแล้วก็สั่งออเดอร์น้ำสั่งอะไรทุกอย่างให้เข้ามาส่งให้เด็กๆเขาก็เก็บเข้าที่ให้เราเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยว <laughs> พูดนานแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแอนจะประกอบอันนี้จะเป็นยังไงเพื่อนๆหลายคนก็คงอาจจะเห็นการประกอบเครื่องตัวนี้ของแอนแล้วนะคะคลิปตัวนี้แอนจะมาทำการประกอบเครื่องให้เพื่อนๆดู แล้วก็ผสมแป้ง แล้วก็ทอดไก่ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเริ่มต้นจากการแบบนี้กว่าเราจะได้ไก่ทอดนางเอกของเราออกมาสวยๆนี่เฮาก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆคะถ้ามีเวลาถ้าไม่ได้ออกไปแอนก็จะไปถ่ายเป็นคลิปซี่2ในการขายบุฟเฟ่ขายอาหารให้เพื่อนๆดูนะคะถ้าเฮาสิถ่ายทั้ง ทั้งหมดไปเลย มันจะยาวเกินไปค่ะเพื่อนๆคะบางคนก็กับว่าได้อยากให้เฮ็ดคลิปยาวเกินไปแบบนี้ เอามาตัดแยกเป็นคลิปเพื่อนๆก็สิได้เบิ่งแบบไม่ยาวไม่นั่นเกินไปแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะให้แอนทำต่อคลิปไปเลยก็คอมเมนต์ได้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อนๆคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเพจสาวอุดรต่อไป สำหรับการประกอบอันนี้หลายๆคนก็อาจสิเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะว่าเฮ็ดจังใดค่ะ มันสิมีอยู่บ่หลายชิ้นค่ะ อันนี้คือหม้อนะคะ อันนี้นี่แอนซื้อแยกชิ้นมานะคะ เขาไม่มีขายในหม้อของเขานะคะเพื่อนๆคะ อันนี้สิเป็นที่ใส่น้ำมันที่แอนชอบหม้อทอดเล็กนี่ เพราะว่าแอนสามารถหรือเด็กๆสามารถยกออกไปแบบนี้แล้วก็ไปเทน้ำมันทิ้งได้แบบง่ายดายเราไม่ต้องมานั่งเป่งก๊อกตรงนี้นะคะเพื่อนๆมันจะมีอีก หม้อทอดรุ่นใหญ่ แค่เปิดก๊อกน้ำมันก็ไหลออกแต่ว่ามันบ่ทันใจค่ะมื้อเจ้าคะนี่ยกไปเทบึ้มใส่ ตะกรวยแบบนี้เลยเดี๋ยวแอนเอาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ยกมา แล้วก็เทลงแบบนี้ง่ายแล้วก็รวดเร็วสำหรับการที่เราทำงานน้อยคนพนักงานของเราไม่เยอะเราทำงานไม่หลายคน แบบนี้นี่มันจะสะดวกทั้งเวลาของเราแล้วก็ สบายกว่าเป่งก๊อกนะแม่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะแอนมาเอาน้ำมันสักแป๊บหนึ่งนะคะอุ้ย เตรียมไว้ค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ หม้อตัวนี้นี่ที่เป็นตัวจับกับแผงไฟนี่เราใส่ไปก่อนนะคะนี่แผงไฟจะเป็นอยู่แบบนี้นะขอวางอุ้ย ขอวางหน่อยค่ะ แล้วเราก็ตั้งไปเลยนะ นี่ค่ะหม้อของเขา ใส่ไปนะคะแล้วตัวแผงไฟนี่ใส่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆคะ ไหน ตัวรองเกล็ดขนมปังหรือรองเกล็ดแป้งที่มันตกลงไปตูดหม้อเขาก็ใส่ไปอันนี้แยกนะคะซื้อแยกมาค่ะ เขาบ่มีขายนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันนี่ใช้น้ำมันทอดโดยเฉพาะนะคะเพื่อนๆอย่าใช้น้ำมัน ทุกคนก็จะใช้น้ำมันทอดโดยเฉพาะนั่นแหละแต่ว่ากะ บอก แอนพูดไปแบบนี้ทุกคนกะสิเข้าใจนะ <laughs> อันนี้คือ น้ำมันทอดกะแพงแพงค่ะมือเจ้าค่ะ ไหนเราใส่ไปเลยนะ อุ้ยแอนลืมเอาขีดหม้อให้เพื่อนๆว่าเราจะใส่ขนาดไหนให้เพื่อนๆดูค่ะ เกือบหมดนะคะแอนใส่ แล้ว ตัวนี้นะคะ เตรียมไว้สำหรับรองของทอดที่เวลาเราทอดเสร็จเราพักน้ำมันไว้แบบนี้นะเกล็ดขนมปังหรือเศษอาหารเราก็เอามาเทบึ้มลงอย่างนี้ค่ะส่วนตะแกรงตัวนี้เราก็เอาวางชิ้นไก่ทอดของเรานะคะเอาก็สิเตรียมพร้อมไว้แบบนี้ค่ะเวลาทำงาน มันจะได้ง่ายนะคะเพื่อนๆคะส่วนตัวนี้คือที่ตักข้าวของเราอันนี้คือ หม้อหุงข้าวของเราเดี๋ยวเราจะมาจัดการหุงข้าวเลยนะคะ ส่วนสวิตช์ตัวนี้ ห้องกับพวงเราก็สามารถสตาร์ทน้ำมันให้มันร้อนได้นะคะเพราะว่าเฮาเพิ่งเปลี่ยนมันสิได้ร้อนทันเวลาที่กุกเขามาเฮ็ดกับข้าวค่ะมื้อเจ้าค่ะ แล้วเหมือนเดิมค่ะหม้อแสนสวยหม้อพันปีของเรานะคะหม้อแสนสวยของเราค่ะหม้อคู่ชีพหม้อคู่ใจแอนไม่ได้พูดเล่นนะคะเดี๋ยวแอนจะเอาหม้ออีกลูกนึงมาให้ดู <laughs> นี่ หม้อฝั่งนี้นี่แอนเปลี่ยนนี่ ตั้งแต่ร้านเปิดมานี่รู้สึกจะเปลี่ยนทุก2 ปีนะคะหม้อฝั่งโน้นค่ะแต่ว่าหม้อฝั่งนี้นี่ เกิดตั้งแต่พร้อมร้านนะคะเพื่อนๆคะเกิดตั้งแต่พร้อมร้านค่ะดูตูดค่ะขัดแป๊บหนึ่งวัน2 วันกลับมาเป็นแบบนี้คือเก่านะคะเพราะว่า เขาค่อนข้างที่สินานนะคะเพื่อนๆคะแล้วถามว่าทำไมไม่ทิ้งทำไมยังใช้อยู่มันใส่ได้อยู่กับจักสิทิมแม่นหยังเนาะค่ะเนาะคือคำตอบค่ะ <laughs> ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาตอบค่ะมุเจ้าคะ <laughs> ดูความแตกต่างค่ะหม้อพันปีหม้อ2 ปี <laughs> สาวอุดร เดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันค่ะ <laughs> นี่นะคะแอนล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะหุงเลยค่ะ หม้อใหญ่ของเรานะ กดหุงธรรมดาธรรมดาเลยค่ะแล้วแอนจะไปเอาหม้อเล็กที่ลูกค้าตักบุฟเฟ่นะคะ นี่ค่ะ หม้อเล็กที่ลูกค้าตักบุฟเฟ่แอนก็จะหุงข้าวแค่2 กระป๋องนะคะแค่เต็มหม้อนี่พอดีค่ะ ไปไว้ให้ลูกค้าตักเหมือนที่เพื่อนๆเห็นแล้วเราจะเติมตลอดตักจากหม้อใหญ่ไปเติมไว้หม้อเล็กเพื่อลูกค้าตักเองมันจะได้ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะมากมายนะคะเพื่อนๆคะถ้าเราเอาหม้อใหญ่ไปหุงแบบนี้เลยแน่นอนค่ะสกปรกแน่นอนค่ะแบบนั้นคือเพราะว่าตักลูกค้ามันตักมันก็หกมันก็เหี่ยมันก็เลี่ยมันก็ลาดไปใช่ไหมธรรมดาเหมือนเราตักมันก็ต้องมีมั่งละหกเลอะเทอะอะไรแบบนี้ค่ะเราไปหุงหม้อเล็กกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแอนตักแป้งกันนะคะ นี่คือแป้งของเรานะคะเพื่อนๆคะคุมไว้นะคะ นี่คือแป้งของเราแป้งทอดของเราคุมไว้นะคะ เราจะไม่ผสมทีนึงเยอะนะคะเพื่อนๆคะหมดคือว่าเราจะแบบว่า ผสมทีน้อยหมดก็คือผสมใหม่อะไรแบบนี้ค่ะแอนจะแบ่งแยกออกมาไว้ตรงนี้นะคะมันสิได้แบบว่ายังไงล่ะตักง่ายเวลาเราเอาไป เวลาเข้ามาเอาไปตักเราไม่ต้องเดินไปในห้องเก็บของนะคะเดี๋ยวแอนขอตัวตักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆห้องกันสิ <coughs> เพราะว่าแอนไม่มีที่วางอัน มันจะหมดแล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวตักแป๊บหนึ่งค่ะ น้ำก๊อกธรรมดานะคะน้ำแต่เอาน้ำเย็นจัดนะคะ
น้ำเย็นจัดค่ะ
มันสามารถเติมได้นะคะชอบเหลว มัก ชอบเพื่อนๆชอบเนื้อแป้งที่แบบว่า ข้อนี่ยังก็แค้นนะหมายถึงอะไรข้นจัดนะเพื่อนๆก็เอาตามสบายเลยนะคะ แล้วหรือเพื่อนๆอยากจะให้เขาเกาะไก่น้อยแต่เกล็ดขนมปังเยอะเฮากับใส่น้ำตรงแป้งนี่ให้เขาเหลวแบบนี้นี่นิดนึงนี่ค่ะ มันแล้วแต่เฮามักนะไม่ค่ะแอนจะเอาประมาณนี้นะคะวันนี้อันนี้เฮากับ เก็บรอล้างค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการทอดแล้วนะคะอยากให้ไก่เหลืองไก่กรอบไก่สวยทำตามเลยนะคะแล้วแต่ดุลพิจารณาค่ะคุณเจ้าค่ะใครอยากทำตามก็ทำตามได้นะคะใครไม่อยากทำตามก็ขอบคุณค่ะ ไฟแอนใช้อยู่160ถึง180นะคะพอดีเหมาะค่ะแล้วก็ไก่นี้เราผสมไว้เราออกมาจากตู้แล้วก็ทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเกล็ดขนมปังธรรมดาธรรมดาหาซื้อได้ตามท้องตลาดค่ะ กลิ้งเลยนะคะแบบนี้ค่ะเห็นไหม กลิ้งค่ะกลิ้งค่ะ ทำให้ลูกให้ผัวหรือให้เพื่อนให้อะไรทานที่บ้านให้ครอบครัวทานที่บ้านรับรองค่ะ ติดใจค่ะเพื่อนๆค่ะทะเบียนสมรสได้มาแบบง่ายดายค่ะ เพราะฝีมือการทำไก่ทอดของเรานี่เองนะคะเพื่อนๆค่ะ มัดใจได้เลยค่ะ รับรองการันตีจากสาวอุดรค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างเกล็ดขนมปังอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเกล็ดเล็ก เอ้ยไม่ชอบเกล็ดใหญ่เหมือนสาวอุดรนะ แอนแนะนำให้ดูอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ มันมีหลายยี่ห้อให้เราเลือกนะคะ แต่ของแอนนี่ใส่พังโกนะคะเพื่อนๆบ่ได้ค่าโฆษณาค่ะ แต่ว่าสิเว้าของดีให้เพื่อนๆฟังนะคะ นี่ค่ะ หนุ่มๆนี่หรือผัวหรือลูกหรือเต้านี่ ติดใจแน่นอนค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้โม้แต่คือเรื่องจริงนี่บ่าเพิ่นว่ามื้อเจ้าค่ะ อย่างที่แอนเคยบอกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาสิ้นแบนเราก็แค่กลับแบบนี้นะ แล้วเขาก็สิได้สิ้นแบนค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาชิ้นกลมเราก็ กลับไปกลับมากิ้งกิ้งกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะกลมดิ้งแน่นอนค่ะ อย่าใส่ไฟแรงเกิน อย่าใช้ไฟต่ำเกินนะคะเพื่อนๆ ต้องดูอุณหภูมิที่หม้อของเราบางครั้งนี่ 170 180 นี่อาจจะแรงเกินนะคะ เพราะว่า มันแล้วแต่ แอนก็อธิบายยากค่ะ เอาเป็นว่านี่ค่ะ เราจะไม่ทอดทีเยอะนะเฮาสิเอาอยู่ประมาณนี้ อย่าเพิ่งไปกลับเขานะ หรือเพื่อนๆอยากจะแค่เขย่าแบบนี้ก็ได้นะคะ รอให้เขา เซตตัวกว่านี้แข็งตัวกว่านี้ แล้วมาดูค่ะว่าปริมาณขนาดไหนเฮาคอยสิมากลับเพิ่นนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดนี้พอดีเหมาะนะคะเพื่อนๆเฮากลับมาคอยกลับเพิ่นเห็นไหมคะ เขาจะไม่ติดกันนะ เขาจะค่อยเลื่อยค่อยเลื่อยออกจากกันแบบนี้เลยค่ะมื้อเจ้าขาเห็นไหม แต่ละชิ้นของเขา เราชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นี่ เราหั่นไก่เลยนะคะเพื่อนๆคะเห็นไหมเขาสิกรอบสวยค่ะมื้อเจ้าขากรอบนานด้วยนะ เคล็ดลับไอเดียดีๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่เอาตามสบายเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ชิ้นไก่ที่สวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนเอาให้ดูค่ะ นี่ค่ะปริมาณของเราเราอยากให้เขาโค้งเขาเว้าเขาตรง อยู่ที่การหยอด การเอามาหยอดแบบการกลิ้งขนมปังของเรานะคะเพื่อนๆคะเห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ อันนี้เราก็เก็บเข้าตู้นะคะ ไก่ที่เราหยอดไม่หมดค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมบริการพร้อมขายค่ะ เป็นไงคะ ไก่ทอดที่กรอบมัดใจลูกมัดใจผัวนะคะเพื่อนๆคะมัดใจลูกค้าด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการทอดไก่ของเราเป็นยังไงมั่งคะกว่าจะได้ไก่ทอดชิ้นสวยๆกรอบๆของเรานะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ โซ่อีกนะคะโซ่อีกนะคะ